ราชาแห่งวงเวทตอนที่ สี่ร้อยหกสิบสี่ ลักพาตัว ห้องโถงของนิกายจันทราทมิฬที่แตกแยกออกมาได้มีดาบยาวทะลวงผ่านธารน้ำแข็งอย่างรุนแรง โดยมีดาบเล่มหนึ่งที่ลอยอยู่บนตำหนัก ร่างสองร่างก็ปรากฏอยู่บนอากาศ ร่างหนึ่งที่ลอยอยู่ก็คือ ร่างของรองประมุขนิกายจันทราทมิฬ อูจี ส่วนอีกคนนั้นมีเปลวเพลิงรุนแรงปกคลุมไปทั่ว เป็นอสูรเพลิงที่แปลกประหลาด นั่นก็คือฉูเทียนนั่นเอง ก่อนที่พวกเขาจะเข้าโจมตีต่อกรกันนั้น ปราณดาบได้ปะทะเข้ากับปราณกระบี่เสียงดังสนั่นหวั่นไหว ตูม พลังปราณที่ทรงพลังได้กระแทกกันและกัน ก่อนที่จะกระเด็นออกไปทุกทิศทาง พร้อมกับเสียงร้องตะโกนของศิษย์สำนักจันทราทมิฬ โห ผู้บุกรุกกับรองประมุขกำลังต่อสู้กัน เฮ้ นี่คือหนึ่งในห้าของขุนเขาที่มีชื่อเสียง ใครกันนะถึงได้กล้าเข้ามาลบหลู่เช่นนี้ แค่คนคนเดียว คิดจะต่อกรกับคนทั้งขุนเขาหรืออย่างไรกัน ไอ้เจ้าคนเหล่านี้ถึงกับกล้าสร้างปัญหาให้กับนิกายปกป้องขุนเขา ยุแหย่นิกายจันทราทมิฬ เปิดค่ายกลและมั่นพลังในทันที เตรียมยันเวท นำคันศรอาคมออกมา และยิงธนูสังหารพวกมันซะ นิกายจันทราทมิฬในเวลานี้ก็เปลี่ยนเป็นวุ่นวาย ผู้เชี่ยวชาญมากมายก็เข้ามาล้อมกรอบ ถึงแม้ว่าชูเทียนจะมีพลังฝึกตนที่สูง แต่ทว่าด้วยเหล่าศิษย์มากมายของนิกายขุนเขานับหมื่นคนร่วมมือกัน เขาจะต้องไม่สามารถต้านทานได้อย่างแน่นอน หยุด พวกเจ้าทั้งหมดหยุดอยู่ตรงนั้น ฝ่ามือของหญิงหญิงได้กระแทกเข้าไปยังกำแพง พร้อมกับตะโกนออกไปข้างนอกว่า พวกเจ้าดูให้ดีนะ ว่ามีอะไรอยู่ในกำมือของพวกเรา หากว่าพวกเจ้ากล้าโจมตีมาแล้วก็ ข้าจะสังหารทำให้พวกมันแตกเป็นเสี่ยงๆแน่ เหล่าศิษย์มากมายของนิกายจันทราทมิฬถึงกับชำเลืองมองตาโตเลยทีเดียว ที่ผนังห้องโถงที่พังทลายลงมา หลังจากที่ฝุ่นค่อยๆจางหายไป ภูเขาน้ำแข็งขนาดมหึมาก็ปรากฏขึ้นต่อสายตาทุกคน ภูเขาน้ำแข็งที่ใสนั้นสามารถมองลอดเข้าไปได้ ภาพสะท้อนที่ออกมาให้เห็นก็คือ ร่างที่ดูเลือนลางข้างในนั้น ทุกคนสามารถตระหนักได้ในทันทีว่า เหล่าเจ้าของร่างที่อยู่ภายในภูเขาน้ำแข็งเหล่านั้นเป็นใครกันบ้าง นั่นนั่น นั่นมัน เหล่าอาวุโสนี่ เหล่าศิษย์นิกายจันทราทมิฬที่เห็นภาพดังกล่าว ถึงกับตื่นตะลึงตาค้างเลยทีเดียว นั่นคือกลุ่มคนที่พวกเขาให้ความเคารพเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเหล่าอาวุโสที่เป็นเหมือนกับเทพวิญญาณ คาดไม่ถึงเลยว่าจะถูกแช่แข็งเอาไว้ในน้ำแข็งยักษ์นั้น สายตาของทุกคนถึงกับเผยท่าทางหวาดกลัว แม้ว่าจะยังคงสัมผัสได้ถึงสัญญาณชีพของพวกเขาอยู่ แต่ทว่าพวกเขาก็ถูกแช่แข็งไปแล้ว ตอนนี้พวกเขาไม่มีความสามารถใดที่จะต่อต้านอะไรกับกลุ่มของฉู่เทียน ในขณะนั้น หญิงหญิง มือข้างหนึ่งก็พยุงเฉินปิงหยี อีกมือหนึ่งก็ฟาดไปยังแท่งน้ำแข็ง ผิวหน้าของมันตอนนี้กำลังค่อยๆมีรอยแตกใยแมงมุมกระจายตัวออกไปอยู่ หยุด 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 หยุดเดี๋ยวนี้ เหล่าศิษย์ของนิกายจันทราธมินได้พยายามหยุดการโจมตีในทันที เมื่อเห็นว่ากำแพงน้ำแข็งนั้นได้ถูกหญิงหญิงโจมตีออกไปกำลังจะแตกออก หืย ไอ้เจ้าพวกนี้ชั่วร้ายจนเกินไปแล้ว สารเลวจริงๆ แต่ทว่าพวกมันทำเช่นนี้ได้อย่างไรกัน เหล่าอาวุโสของพวกเราต่างก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเขตแดนผู้แท้ ทำไมถึงได้ถูกพวกมันแช่แข็งในน้ำแข็งได้ ในตอนนั้นหญิงหญิงก็จ้องมองไปยังหน้าประตูทางเข้าของนิกายจันทราธมินที่เริ่มมีคนเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ เสียงกระซิบกระซาบโกรธเกรี้ยวก็ดังขึ้นมา เรื่องดังกล่าวนี้มันเป็นเรื่องที่ใหญ่โตมากๆ ไม่รู้เลยว่ามันจะจบเช่นไร แต่อย่างน้อยที่สุดการเข้ามายุแหย่นิกายจันทราธมินเช่นนี้ ชื่อเสียงของชูเทียนคงจะกระจายไปทั่วอาณาจักรต้าโจวอย่างไม่ต้องสงสัย ในเวลานี้นั้นคงจะทำให้คนอื่นๆไม่กล้าดูแคลนพวกเขาอีกต่อไปแล้ว ไม่นานการต่อสู้กันระหว่างชูเทียนและอูจีก็ได้เริ่มเข้าต่อสู้กันอีกรอบ วิชาของอูจีที่เป็นถึงรองประมุขจันทราธมินนั้นก็คือเพลงดาบอสูรจันทราธมิน นี่คือวิชาหลักของนิกายจันทราธมิน เป็นวิชาปราณธมินที่แปรเปลี่ยนร่าง สามารถที่จะเปลี่ยนปราณให้กลายเป็นร่างอสูรปีศาจได้ ดังนั้นผู้เชี่ยวชาญที่มีแต่วิชาโจมตีทางกายภาพ ยากที่จะต่อกรได้นั่นเอง สำหรับชูเทียน เขาได้ปลดปล่อยภูตวิญญาณกระบี่เทพมารออกไป พร้อมกับเปลี่ยนร่างเป็นอสูรกายเพลิงโลกัน ทำให้เขามีร่างคุณสมบัติธาตุเปลวเพลิง ที่ทำให้ได้เปรียบกับร่างอสูรปีศาจเป็นอย่างมาก อาวุโสอูจีเมื่อเห็นดังนั้นก็เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว เฮ้ย ไอ้เจ้าพวกสารเลวนั่น กล้าที่จะนำเหล่าอาวุโสของสำนักไปเป็นตัวประกันอย่างนั้นหรือ หากว่าเรื่องนี้แพร่กระจายออกไปแล้วล่ะก็ พวกเขาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนกัน สิ่งที่ต้องทำในตอนนี้ก็คือ จะต้องจับตัวเจ้าเด็กคนนี้เอาไว้ให้ได้ เพื่อที่จะใช้ต่อรองกับหญิงสาวทั้งสองคนนั้น ภูตอสูรความมืดลึกล้ำ สำหรับสถานการณ์ที่เลวร้ายเช่นนี้ อูจีไม่คิดที่จะซ่อนไม้ตายอะไรไว้เลย หรือค่อยๆตรวจสอบคู่ต่อสู้อย่างช้าๆ เพราะไม่ว่าจะอย่างไร ฝ่ายตรงข้ามก็มีพลังเขตแดนผู้แท้ระดับหนึ่งเท่านั้น แม้ว่าทักษะการต่อสู้อาจจะน่าอัศจรรย์ใจ แต่ทว่าพลังวิญญาณของชายผู้นี้ย่อมมีน้อยกว่าเขาเป็นแน่ อูจีจึงคิดจะปิดฉากจัดการให้จบอย่างรวดเร็ว ใบหน้าอสูรที่ดุร้ายน่าเกลียดน่ากลัวก็ผุดออกมาจากร่างกายของอูจีในทันที นี่คือภูตปีศาจของอูจี เป็นอสูรที่ไม่ได้สวมหน้ากาก เผยให้เห็นใบหน้ากะโหลกที่แห้งกรัง แขนทั้งสองข้างของมันก็มีสีม่วงเข้ม และมีดาบหนาที่มีกลิ่นอายปีศาจหมุนวนอยู่ พร้อมกับกลุ่มควันแห่งความมืดมากมาย กำลังหมุนวนรอบร่างกายของมัน เพียงพริบตาเดียว มันก็หายไป ก่อนที่จะโผล่ขึ้นมาทุกทิศทางและพุ่งเข้าไปหาชูเทียน นี่มันไม่ใช่อสูรกายทั่วไปแต่ทว่ามันคือปีศาจแห่งความมืดที่ร้ายกาจที่ผสมผสานเข้ากับศาสตร์อสูรจันทราทมิฬ มันเป็นพลังที่ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนผู้แท้ทั่วไปยากจะรับมือได้บางทีแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญผู้แท้ในระดับสามเท่ากันก็ยังไม่ใช่คู่มือเลยแม้แต่น้อย อืมร้ายกาจมากๆนี่คือความแข็งแกร่งของรองประมุขสินะ เหล่าศิษย์ของนิกายจันทราทมิฬถึงกับลุกโชนไปด้วยความฮึกเหิม ทักษะการต่อสู้ที่ร้ายกาจของผู้ปีศาจอสูรแห่งความมืดบวกกับวิชาลับที่ร้ายกาจของรองประมุขบางทีคนที่อยู่ระดับเดียวกันยังไม่เคยเห็นเลยและหลังจากที่เขาได้กลายเป็นรองประมุขแล้วพลังฝึกตนของเขาก็เพิ่มขึ้นมาแบบก้าวกระโดดไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรมากมายที่เขาได้รับการที่จะสามารถปรับแต่งภูตวิญญาณปีศาจให้ร้ายกาจขึ้นมาได้นั้นแทบไม่ต้องบอกเลยว่าจะต้องใช้ทรัพยากรไปมากมายเท่าไหร่กัน หลังจากที่ได้ฝึกฝนวิชาลับด้วยแล้วความแข็งแกร่งของเขาก็ทำให้เหนือล้ำเกินกว่าผู้เชี่ยวชาญระดับเดียวกันมันย่อมไม่ใช่เรื่องประหลาดอันใดอยู่แล้วกับความแข็งแกร่งของเขา ฉูเทียนจึงหัวเราะออกมาเสียงดัง <laughs> โทษทีโทษทีหากว่าเจ้าไม่ได้ฝึกฝนวิชาศาสตร์อสูรแล้วก็บางทีอาจจะพอสู้ข้าได้บ้างนะ <laughs> ยี่หุบปากไปแล้วตายไปซะ อูจีได้ตวัดดาบพุ่งออกมากลายเป็นริ้วแสงลากยาวพร้อมกับสับลงไป ภูตปีศาจแห่งความมืดที่ใหญ่โตกว่าสิบจ้างได้พุ่งมาจากทุกทิศทางตรงไปยังร่างของชูเทียนดาบอสูรที่มีความใหญ่โตกว่าสิบเมตรก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีพร้อมๆกันด้วย ชูเทียนถูกสกัดกั้นเส้นทางหลบหนีไปทั้งหมดและดูเหมือนว่าเขาก็ไม่คิดที่จะหลบซะด้วยซ้ำด้วยการโจมตีที่รุนแรงเช่นนี้แม้ว่าจะเป็นกายานิรันดรขั้นแสงศักดิ์สิทธิ์ก็ยากที่จะต้านทานได้ แต่ในตอนนั้นชูเทียนกลับหายไปทันทีก่อนที่จะตวัดกระบี่สับไปยังเหล่าภูตวิญญาณร้ายแตกออกเป็นเสียงๆเกิดเป็นเสียงโหยหวนระเบิดออกมาตัวแล้วตัวเล่าก่อนที่จะกลายเป็นหมอกควันโดยมีจิ้งจอกน้อยที่อยู่ข้างๆคอยสูบพลังความมืดทั้งหมดไป เอ่ออะไรกันน่ะ อูจีได้จ้องมองอย่างตกใจมายังภูตวิญญาณปีศาจแห่งความมืดของเขาที่ถูกทำลายอย่างง่ายดายเช่นนี้ เป็นเรื่องที่ไม่อยากเชื่อมาก่อนเลยซ้ำฉูเทียนยังหายตัวได้ในพริบตาเดียวทำให้หลุดพ้นจากคมดาบของเขาอย่างง่ายดาย ในตอนนั้นดวงตาทั้งสองข้างของฉูเทียนก็เปลี่ยนเป็นสีขาวพร้อมกับปล่อยพลังมิติออกมาทำให้หลบเลี่ยงการโจมตีได้อย่างง่ายดาย ก้าวข้ามมิติ นี่คือพลังมิติอย่างนั้นหรือ อูจีถึงกับต้องประหลาดใจเป็นอย่างมากในขณะที่เขาหันหลังกลับชูเทียนก็มายืนอยู่ด้านล่างของเขาแล้วภูตกระบี่เทพมารของชูเทียนก็ปลดปล่อยออกมาดาบของอูจีก็ตวัดกลับมาเพื่อโจมตีชูเทียนแต่ทว่าเขาก็หายไปอีกแล้วก่อนที่จะปรากฏเป็นร่างแปดร่างอยู่รอบกายของเขา ร่างแยกทั้งแปดได้ฟาดฟันโจมตีด้วยเพลงกระบี่อเวจีเหมือนเหมือนกัน ฉูเทียนก็ไม่ได้กล่าวอะไรออกมา เพียงแต่แสดงความแข็งแกร่งให้เห็น ประกายแสงของกระบี่ทั้งแปดสาย ทั้งทรงพลังและรวดเร็วเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าอูจีจะสามารถรับกระบี่ได้ถึงห้าเล่ม แต่ทว่าอีกสามเล่มก็ฟาดฟันลงมายังร่างของเขา อูจีได้ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด พลังวิญญาณคุ้มกายของเขาแตกออกเป็นเสี่ยงๆ แม้ว่าจะไม่ทำให้ถึงตาย แต่ก็ทำให้เขาบาดเจ็บหนักร่วงหล่นลงมาจากบนอากาศ เหล่าศิษย์นิกายจันทราธมิฬถึงกับตื่นตกใจขวัญหายเลยทีเดียว อาวุโสของนิกายก็ถูกจับเป็นตัวประกัน ในตอนนี้รองประมุขเองก็พ่ายแพ้ให้กับศัตรูภายนอก แล้วนิกายจันทราธมิฬของพวกเขาจะต้องพังทลายลงจริงๆนะหรือ ในตอนนั้นฉูเทียนก็คลายสภาวะรวมร่างอสุรกายเพลิงลง ก่อนที่จะเข้าจับกุมอูจีที่ได้รับบาดเจ็บ พร้อมกับวางกระบี่ไว้บนลำคอของเขา ในตอนนั้นหญิงหญิงก็เผยสีหน้าดีใจ เฮ้ สามารถที่จะจับกุมเฉลยตัวเป้งได้เลยนะเนี่ย เช่นนี้ก็สามารถที่จะควบคุมต่อรองกับนิกายจันทราธมิฬได้แล้ว นิกายจันทราธมิฬนั้นมีประวัติศาสตร์มาหลายพันปี เป็นไปได้ว่าจะต้องมีทรัพยากรมากมายเก็บเอาไว้อยู่ ไม่รู้ว่ามีศิลามิติด้วยหรือไม่นะ อูจีก็ยังคงมีสติอยู่ แม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บแต่ก็ยังไม่สาหัสถึงขนาดนั้น เปลวเพลิงปีศาจอเวจีของฉูเทียนได้กัดกร่อนพลังวิญญาณของเขา เผาไหม้เข้าไปถึงเส้นปราณ ทำให้เขาไม่สามารถใช้พลังออกมาต้านทานได้ เจ้า เจ้าคิดว่าจะมีชีวิตรอดออกไปจากขุนเขาจันทราได้อย่างนั้นหรือ <laughs> เรื่องนี้เจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลกับข้าหรอก ในขณะเดียวกัน ฉูเทียนก็ลากอูจีออกมายังพื้นที่โล่ง พร้อมกับวางกระบี่ไว้ที่คอของรองประมุขอูจี และตะโกนออกไปว่า รองประมุขของพวกเจ้าอยู่ในมือข้าแล้ว ตอนนี้มาพูดกันถึงค่าไถ่ของมันได้แล้วนะ เฮ้ คนพวกนี้บ้าคลั่งยิ่งนัก คาดไม่ถึงเลยว่าจะเข้ามาจับรองประมุขของพวกเราเป็นเชลย พวกเขาที่จับกุมอาวุโสและจับกุมรองประมุขไม่เป็นกังวลเลยอย่างนั้นหรือ ทำไมถึงกล้าทำเช่นนี้ได้ เมื่อค่ายกลขุนเขาจันทราเปิดใช้งาน แม้แต่มีปีกก็ไม่สามารถบินออกไปจากขุนเขาแห่งนี้ได้ และขุนเขาแห่งนี้ก็ยังมีม่านพลังป้องกันที่ทรงพลังอีก ไม่มีทางที่พวกเขาจะสามารถออกไปได้เลย มีแต่ต้องถูกกักขังไว้อยู่ที่นี่ไม่ใช่หรือไง แต่ทว่าในตอนนี้อาวุโสและรองประมุขของพวกเขาก็ถูกจับตัวเอาไว้แล้วเช่นกัน เหล่าตัวตนในระดับสูงของนิกายจันทราธมิฬเกือบทั้งหมดก็อยู่ในมือของพวกเขา แล้วจะให้ใครในนิกายมายินยอมต่อรองกัน เจ้าบอกว่าเป็นทูตของต้าเซียสินะ แต่ข้าคิดว่าเจ้าคงต้องการที่จะช่วยเหลือผู้หญิงที่เจ้านำมาซะมากกว่า ข้าบอกเจ้าเอาไว้ตรงนี้เลย ตระกูลราชวงศ์ของต้าโจวนั้นถูกกำจัดออกไปจนสิ้นซากแล้ว แค่กงจูที่ไร้พลังจะสามารถทำอะไรได้อย่างนั้นหรือ แม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าเจ้าเป็นใครกันแน่ แต่เจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามายุ่งวุ่นวายกับเรื่องอาณาจักรต้าโจว จงหยุดมือในตอนนี้ซะ อูจีถึงกับกำหมัดแน่น แสดงความมั่นคงมั่นใจ มีความเป็นไปได้ว่าอาณาจักรต้าเซียที่เพิ่งก่อตั้งอาณาจักรทำไมต้องเดินทางมายังอาณาจักรต้าโจแห่งนี้ด้วย หากคิดใคร่ครวญแล้วนับว่าเป็นเรื่องที่ไม่ปกติเลย อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้นับว่าเป็นความผิดพลาดในแนวคิดของอูจี เพราะความคิดของฉูเทียนนั้นย่อมแตกต่างจากคนปกติทั่วไปอยู่แล้ว หืม กงจูราชวงศ์ต้าโจอย่างนั้นหรือ ฉูเทียนนั้นจริงๆแล้วเขาไม่รู้สถานะของเฉินปิงหยีเลย ตระกูลราชวงศ์อาณาจักรต้าโจถูกสังหารล้างโคตรไป มีเพียงเฉินปิงหยีที่หนีรอดมาได้ นี่จึงอธิบายได้ถึงนิสัยที่เด็ดเดี่ยวและไร้ชีวิตชีวาของนาง นางได้เร่ร่อนพเนจรหนีไปจนถึงตำหนักจักรพรรดิ ได้เป็นทูตทางการของตระกูลหนานกงมาหลายสิบปี ถึงชูเทียนจะไม่เข้าใจเรื่องทั้งหมด แต่ก็พอจะแยกแยะได้บ้าง ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์กับเขาด้วยเช่นกัน เฉินปิงหยีที่เป็นคนผนึกเหล่าอาวุโสระดับสูงของจันทราธมินเอาไว้ แน่นอนว่าพวกเขายังไม่กล้าที่จะลงมือง่ายๆแน่ เช่นนั้นมันก็น่าจะสามารถเจรจากันได้ อีกอย่างคนทั้งสามนี้หาได้หวาดกลัวกับระบบรักษาความปลอดภัยของนิกายจันทราธมินไม่ หากว่าสถานการณ์ไม่ดีขึ้น พวกเขาทั้งสามสามารถเดินทางกลับไปยังรัฐกลาง หรือเมืองฉีจีได้ในทันที แม้แต่เหล่าตัวประกันก็ยังสามารถนำไปได้ด้วย แต่หากว่าไม่อยากปล่อยให้คนทั้งสามนี้ไปได้ มันก็มีเพียงแค่ทางเดียว นั่นก็คือสังหารคนทั้งสามในเสี้ยววินาทีเท่านั้น ซึ่งนั่นถึงจะเพียงพอไม่ให้กระตุ้นการทำงานของมวลอัคระเคลื่อนย้ายได้ แต่ทว่าความเป็นไปได้นั้นน้อยมากๆ หากฉูเทียนไม่มีไพ่ตายในมือ เขาย่อมไม่กล้ากระทำการอะไรอย่างแน่นอน และไม่ต้องเอ่ยถึงอูจีที่อยู่ตรงนี้ หรือแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนแปลงสรรพสิ่ง ก็ยังไม่สามารถที่จะสังหารพวกเขาทั้งสามในเสี้ยววินาทีได้เลย แปลกใจจริงๆ ประมุขพรรคนิกายจันทราธมินยังไม่ปรากฏตัวออกมาอีกหรอ เขาอยู่ไหนกันนะ รีบไปตามออกมาเร็วเข้า ชิ หากไม่เพราะท่านประมุขปิดตัวฝึกวิชาแล้วแล้วก็ โจรร้ายเช่นเจ้ายังจะสามารถกำแหงได้อย่างนั้นหรอ สิบนาที ฉูเทียนวางกระบี่ไว้บนคอของอูจี ให้ประมุขพรรคของพวกเจ้าออกมาพบข้า ไม่เช่นนั้นข้าจะกุดหัวไอ้นี่ซะ เจ้า เจ้ากล้าเหรอ ไม่จำเป็น ในตอนนั้น คนผู้หนึ่งที่กำลังโกรธเกรี้ยว ก็ส่งเสียงดังสนั่นผ่านออกมาจากบนฟ้า ข้ามาแล้ว